สวัสดีครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็น บ้านที่ติดตั้งอยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ในอำเภอเมืองอยุธยาเลยครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นขนาด 9x9 9x9 ธรรมดาที่เป็นบ้านเดิมๆของเรานะครับ ก็ติดตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยา บรรยากาศ วันนี้ก็ จะเป็นวันที่ 28 นะครับ 28 มกราคม 2566 ครับ อากาศ เริ่มเย็นนะครับหนาว อากาศหนาว อยุธยาวันนี้อากาศหนาวนะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปชมด้านบน นี่จะเป็นบันไดปิดทึบนะครับ บันไดเมตร20ปิดทึบ บันไดเรายังทำสีไม่เสร็จนะครับ รีวิวก่อน ภายใน ขึ้นมาบนบ้านก็จะเป็น ตัวบ้านมีระเบียง นะครับ ระเบียงก็จะ ยื่นออกมา 2 เมตรนะครับ มีโซฟานั่งยาวเลย นั่งยาวจนสุด ครับ ก็จะเป็น 9x9 ธรรมดาที่เราทำทั่วไปนะครับ ที่เป็น บ้านที่ขายดีที่สุดคือ 9x9 รุ่นนี้นะครับ 9x9 รุ่นนี้จะขายดีมาก เข้ามาภายในนะครับ ประตูจะเป็นบานเลื่อนนะครับ ประตูนี้ลูกค้าเป็นคน ซื้อมาติดนะครับ ให้เราติดเป็น ประตูกระจก แบบสวยงาม ก็จะเป็นภายในห้องโถงนะครับ ห้องโถงของเราก็จะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ ภายในห้องโถง จะเป็นไม้ฝ้าไม้ ฝาผนังก็จะเป็นไม้ เป็นห้องโถงตัว L ห้องโถงตัว L ฝ้าผนัง เราทำ สวยงามเรียบร้อย นี่เป็นห้องโถงตัว L เป็นห้องโถง บ้านหลังนี้จะขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูแต่ละห้องก่อน ห้องแรก ก็จะเป็นขนาด 3 เมตรคูณ 3 เมตร ฝ้าไฟ ทำให้เรียบร้อย หน้าต่างก็จะเป็น ขนาด 3 บานนะครับ 3 บานเรียงกัน ห้องที่2จะเป็นห้องใหญ่ ขนาด 3x4 เมตรนะครับ นี่ก็ทำพื้นสวยเงาแล้ว ฝ้าไฟ เสร็จสรรพเรียบร้อย หน้าต่าง4บานกับ3บานห้องจะโล่งกว้างนะครับ ห้อง3เมตรคูณ4เมตร ดูห้องที่3ห้องที่3ก็จะเป็นขนาด3เมตรคูณ4เมตรเหมือนกันนะครับ พื้นเงาสวย หน้าต่างก็3บาน4บานฝ้าไฟเราทำติดให้เรียบร้อยแล้ว สวยงาม เดินออกมาประตูหลังนะครับประตูหลัง ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ระเบียงห้องน้ำนะครับ จะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ดูห้องน้ำก่อนครับ ห้องน้ำ ก็ตีตาข่ายให้เรียบร้อยเทพื้นเทปูนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องน้ำ ระเบียงเดินออกมา นี่เป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถง 9x9 จะเป็นฝ้าไม้ทั้งหมดนะครับภายในห้องโถง สวย เหมือนเดิม สำหรับภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์สวยเหมือนเดิม ลูกค้าก็สามารถติชมแล้วก็สามารถบอกได้ว่าตรงไหนที่ไม่ ละเอียดไม่โอเคไม่สวยงาม ให้เรา ทำ ตามใจลูกค้าได้เลยนะครับ 9x9 เป็นบ้านที่ขายดีมาก และก็เป็นบ้านขนาดใหญ่ที่สามารถอยู่ได้จริง นะครับอยู่ทั้งครอบครัวเป็น ห้องนอนห้องน้ำอยู่ในตัวเรียบร้อย นะครับแล้วก็ยกสูง3เมตรเราก็สามารถที่จะต่อเติมด้านล่างได้นะครับ แล้วก็มีระเบียงที่นั่งมีโซฟารับแขก นะครับ มุกคุมบันไดเต็ม อันนี้ก็จะเป็น บ้านที่ สวยงามอีกหนึ่งหลังที่เรามาติดตั้งนะครับ พาเดินลงดูข้างล่าง นี่ข้างล่างก็จะเป็นไม้ตีถักอย่างดีนะครับ เป็นคานคู่ คานคู่ยาวตลอดแนว ครับไม่มีต่อไม้นะครับ ตัวด้านล่างเราก็จะตีถัก เพื่อความแข็งแรงไม่มียุบยาบนะครับ บ้านเราทุกหลังจะทำอย่างนี้นะครับ คือ ไม่มียุบยาบ แข็งแรง ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของ 9x9 มุงคุมบันไดเต็ม เพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ เราอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ อยู่ใน YouTube ก็มีนะครับ เราสามารถเข้าไปใน YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้ในเพจเราด้วยนะครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์เราก็จะสร้างบ้านให้ลูกค้าอยู่อย่างมีความสุขนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับคนที่ กำลังดูอยู่แล้วก็ติดตามภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์เราจะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทำงานให้ลูกค้าอยู่อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ